เกษตรกรนะครับอาชีพเราเนี่ยถ้าเรามองให้มันมีค่ามันก็มีค่า เราต้องรักในอาชีพเรา เราต้องสร้างคุณค่าตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ให้สังคมเขายอมรับให้ได้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้แล้วเกษตรกรต้องมีการรวมกลุ่ม เกษตรกรต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงและก็มีอำนาจในการพูดคุย สามารถยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามครับ ผมบุญมีสุรโคตรนะครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่มแสงนะครับตั้งแต่ที่ผมจำความได้เนาะแต่ก่อนน่ะตัวผมเองนี่ก็พยายามที่จะรับราชการอยากจะทำงานที่มีรายได้ แต่ว่าสุดท้ายมันโดนบังคับด้วยสภาพความยากจนของที่นี่นะครับก็เลยต้องเป็นเกษตรกรเต็มตัวอย่าง 100% นะครับทีนี้ผมก็เห็นพ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยทำนามาก็เห็นความลำบากมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมเองก็เอ๊ะว่าถ้าเราจะทำนาแล้วจะทำให้อาชีพทำนาเราอยู่ได้อย่างมีความสุขจะทำยังไงนะครับก็พยายามศึกษาเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็ได้ศึกษาจากศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นต้นแบบ ศึกษาอยู่ 3 ปีโดยผมจับเรื่องของเกษตรอินทรีย์และก็เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาศึกษา มันก็มองเห็นว่าน่าจะไปได้แล้วก็อยู่รอดได้อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลย คือการเริ่มต้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าสิ่งที่พี่น้องเขาเคยชินเนาะเคยชินมาโดยตลอดทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจำคำของพ่อหลวงพูดเอาไว้ว่า ถ้าจะทำอะไรให้คนเชื่อเราเนี่ยต้องทำให้เห็นก่อนก็เลยรวมกลุ่มเกษตรกรเอาคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกันมารวมกันก่อน คนที่จะมาเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้สำคัญมากถ้าคุณมาทำงานตรงนี้คุณต้องยอมเสียสละบางทีงานในครอบครัวตัวเองบางทีมันต้องยอมเสียสละเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนงานตรงนี้ได้เผอิญว่าเราได้คนที่มีอุดมการณ์ที่เหมือนกันมาทำงานตรงนี้มันก็เลยเห็นภาพก็รวมคนกันได้ประมาณ74คน เราก็ทำให้เห็นเปรียบเทียบว่าเนี่ยนะถ้าทำเกษตรอินทรีย์ข้อดีมันมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5ส่วนเรื่องทำด้วยความเคยชินที่เขาใช้พวกเคมีทั้งหลายนี่มันก็จะเห็นข้อที่มันต่างกันใช้ระยะเวลาปรับเปลี่ยนอยู่ประมาณ3 ปีถึงเห็นจุดเปลี่ยนที่ชัดเจน พอเขาเห็นแล้วสุดท้ายคนก็เริ่มเข้ามาเป็นแนวร่วมเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เวลาประชุมเราจะมาคุยกันว่าหน้าที่ของคณะกรรมการคืออะไรหน้าที่ของสมาชิกที่เราต้องดูแลองค์กรให้อยู่ได้นี่มันคืออะไรสมาชิกเราทุกคนมีสิทธิ์ เท่าเทียมกันให้ความสำคัญกับการทำงานในรูปกลุ่มอันนี้คือหลักที่เราทำงานที่นี่ เราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายขยายออกไปในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาด้วยกัน ปี47พอเราตั้งกลุ่มหนึ่งปี48เรามีโอกาสได้ส่งข้าวเข้าคัดสรรเรื่องสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ปีแรกเราได้3ดาวก็เลยได้ไปออกงานในพื้นที่ต่างๆของหน่วยงานรัฐเนาะปี53ได้ไปออกงานไทเฟกครั้งแรกเลยก็ไปเห็น คำว่ามาตรฐานสากลเนาะที่เป็นมาตรฐาน IFOAM มาตรฐาน EU มาตรฐาน US ของอเมริกา สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นขอตรวจเลยปีนั้นโดยไม่ได้รู้เลยว่าตรวจแล้วจะไปขายให้ใครยังไม่รู้ <laughs> แต่ก็ต้องทำมาตรฐานขึ้นมาก่อนก็เป็นปีที่โชคดีอ่ะวันนั้นเราไปเจอคู่ค้าในงานไทเฟกด้วยลูกค้าเขาดูเราอยู่เขาบอกว่าเมื่อไหร่คุณได้รับใบ cer เมื่อนั้นผมจะเดินมาหาคุณที่นี่ที่กลุ่มเรามาปีแรกเขาซื้อเราเลย50กว่าตัน ซึ่งเราดีใจมากได้ขายข้าวส่งออกไปต่างประเทศ50กว่าตัน จาก50ตันเป็น300ตันเป็น700ตันเป็น1,000ตันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ เห็นมาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐานสากลมีความสำคัญมาก มาตรฐานคำว่า GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ลูกค้าเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากถ้าบอกว่าสินค้า GI นั่นคือสินค้าที่ทั่วโลกเขาต้องการเขามองว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณค่ามากวันนี้เราเห็นความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วล่ะ เรื่องความมั่นคงของชุมชนเองเนี่ยนะครับถ้ามองให้ลึกเนี่ยเรื่องหนี้สินรายครัวเรือนยังมีปัญหาอยู่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือจะเอาทายาทคนรุ่นใหม่เนี่ยมาพัฒนาอาชีพเรายังไงได้อันนี้โจทย์ที่เราคิดเอาไว้ว่าเราอยากจะไปจุดนั้นให้ได้ที่มันสามารถสร้างมูลค่าแล้วเข้าสู่ระบบตลาดทั้งระบบออฟไลน์และก็ออนไลน์อันนี้เราต้องการคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาสร้างตลาดตรงนี้ช่วยในองค์กรเราอีกทางครับ
คือพ่อเองเป็นต้นแบบในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะครับตั้งแต่เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของอาชีพข้อเสียสละในเรื่องของการเป็นแบบอย่างเนี่ยหลายๆด้านกว่าจะสร้างเป็นธุรกิจชุมชนได้เนี่ยคือใช้มากกว่าความพยายาม นะครับ
ดีใจภูมิใจที่มีผู้สนับสนุนมีผู้ดึงพาให้ลูกสมาชิกด้วยชาวบ้านนี่เฮ็ดแบบนี้ได้นะคะยอมเสียสละเพื่อชุมชนอีหลีจริงๆจังๆ
ก็อยากขอบคุณคุณลุงบุญมีนะคะ ถ้าไม่มีท่านลุงบุญมีก็คงจะไม่มีการได้ผลิตข้าวเป็นเกษตรอินทรีย์เพื่อส่งออกต่างประเทศค่ะ
รางวัลข้าวหอมทุ่งกุลาเนี่ยมันเป็นภาพรวมองค์กร ตั้งแต่เรื่องดินเรื่องการรวมกลุ่มเรื่องการบริหารจัดการพวกนี้จะมีรางวัลค่อนข้างเยอะอยู่ ได้รางวัลเพชรพาณิชย์ด้วยครับ ทุกวันนี้ก็ถือว่าภูมิใจระดับหนึ่งนะครับที่เริ่มจากจุดเล็กๆจนมาถึงทุกวันนี้ถามว่าพอใจแล้วหรือยังยังครับเพราะเรามองเรื่องรายได้เรื่องหนี้สินรายครัวเรือนเรายังมีปัญหาอีกเยอะเพราะฉะนั้นงานเราไม่ได้คิดอยู่แค่นี้นะครับเราคิดต่อว่าการแปรรูปข้าวในอนาคตมันจะทำอะไรได้อีกบ้างที่จะสร้างมูลค่าให้มีรายได้กลับมาให้ถึงตัวเกษตรกรเราเยอะๆ ครับก็อยากจะขอบคุณไปยังกระทรวงพาณิชย์ไปยังกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ให้โอกาสดีๆกับกลุ่มเกษตรกรให้โอกาสพวกผมไปสู่ตลาดเวทีโลกได้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนของวิสาหกิจที่นี่นะครับขอบคุณกระทรวงพาณิชย์และกรมทรัพย์สินมากครับขอบคุณครับ